สำหรับตอนนี้นะผมผมใช้มือถือ Android นะผมถ่ายกล้องหน้าอยู่ โดยใช้แอปพลิเคชัน Camera ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ตัว SmartRig ดี ไอ นะผมที่เป็นหัวแบบ Lightning นะผมเสียบเข้ากับ iPhone โดยใช้กล้องหน้าถ่ายบันทึกเลย วันนี้มาอยู่กับผมเปาเช่นเคยนะผมกับรายการ Pro Review ครับผมสำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดู Audio Interface หนึ่งตัวที่ผมที่ทำมาเพื่อใช้งานกับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะนะผมไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone หรือ Android ก็ตาม ก็สามารถใช้กับเจ้าตัวนี้ได้นะผมสำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กับเจ้า Saramonic SmartRig Plus ดี ไอ และ Saramonic SmartRig Plus ยู ซี ซีรีส์ของ SmartRig นะผมจริงๆก็จะมีทั้งของ Lightning Type C แล้วก็เป็น สามจุดห้า นะครับผม ถ้าเป็นตัว ดี ไอ ที่ผมถืออยู่นี้ผมไว้ใช้งานกับ iPhone นะผมเพราะว่าหัวของมันเนี่ยจะเป็น Lightning นะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่น SmartRig ยู ซี ก็จะเป็นหัวแบบ Type C ก็สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆที่เป็น Type C หรือคอมพิวเตอร์ที่เป็น Type C ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถใช้ได้กับ GoPro นะ ตัว SmartRig นะครับผมก็เหมาะกับการใช้งานประเภทแบบคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ มีแค่สมาร์ทโฟน แต่อยากอัด cover ให้มีคุณภาพเสียงที่ดี บันทึกเสียงให้มีคุณภาพเสียงที่ดี โดยใช้ไมค์ Dynamic Condenser ก็สามารถใช้ร่วมกับตัว SmartRig ได้ หรือสำหรับคนที่ต้องทำงานนอกสถานที่บ่อยๆนะผม แต่ไม่มี Handy Recorder มีมือถืออย่างเดียวเนี่ยก็ซื้อเจ้านี้ไปสามารถแปลงมือถือของคุณเนี่ยให้เป็น Handy Recorder ที่สามารถเชื่อมต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือ ที อาร์ เอส Input เข้ามาได้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปค แล้วก็ภายในกล่องหน่อยครับผมว่ามันมีอะไรมาให้บ้างสำหรับภายในกล่องของเจ้า Saramonic SmartRig ดี ไอ แล้วก็ ยู ซี เนี่ยเหมือนกันเลยนะผม แน่นอนครับผมก็จะมีเจ้า Audio Interface SmartRig ดี ไอ แล้วก็ ยู ซี นะครับผมในแต่ละกล่องเลย ต่อมานะผมก็จะมีในส่วนของซองนะผมทั้งตัว ดี ไอ แล้วก็ ยู ซี เลยเอาไว้ป้องกันรอยต่างๆ แล้วก็จะมี User Manual นะผมแล้วก็ตัว Warranty ของ Saramonic นะผมภายในกล่องก็จะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับ มาพูดถึงตัวสเปคคร่าวๆของตัว ดี ไอ แล้วก็ ยู ซี สักหน่อยนะผมว่ามีอะไรบ้าง ขอเริ่มจาก Frequency Response ก่อนเลย Frequency Response อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถึง ยี่สิบ kHz มี Input แบบ Combo Jack ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือ ที อาร์ เอส ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะผม อีกทั้งยังมีแจ็คแบบ สามจุดห้า นะผม แล้วก็มี gain แยกแบบอิสระทั้ง Channel หนึ่ง และ Channel สอง เลย เจ้านี้สามารถเปิด Phantom ภายในตัวได้ มีแจ็ค สามจุดห้า ไว้สำหรับเสียบหูฟังเพื่อฟังเสียงมอนิเตอร์ แล้วก็ Playback นะครับ ต้องใช้ถ่าน เก้า โวลต์นะผมที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเพื่อทำงานนะครับ ความพิเศษหนึ่งอย่างของเจ้านี้สามารถทำเป็น mono หรือ Stereo Input ได้นะผม ซึ่งข้อดีของมันเนี่ย ถ้าหากเราใช้แบบ Stereo เราสามารถมา Post Process ที่หลังได้แบบแยกซ้ายขวา ถือว่าดีมาก นี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆของเจ้า ดี ไอ แล้วก็ ยู ซี นะผม ต้องบอกก่อนเลยว่า Body ของทั้ง สอง ตัวทั้ง UC แล้วก็ DI เนี่ยเหมือนกันเลยผมแม้กระทั่งหน้าตาข้างในเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยผม ผมเลยขอหยิบเจ้า UC มาเป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ DI ผมบันทึกกับ iPhone ผมอยู่นะครับ ก็เสียงที่ท่านผู้ชมกำลังรับฟังอยู่นี้คือผ่านเจ้าตัว DI เลยนะผมกับไมค์ พี จี เอ สี่สิบแปด ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีมีปรับ gain แยกแบบอิสระเลยนะครับผมขยับต่อมาจะเป็นปุ่ม Switch นะผมเป็น Rec แล้วก็ Play นะผมถ้าคุณต้องการมอนิเตอร์เสียงระหว่างที่บันทึกไปด้วยก็ปรับเข้ามาอยู่ในส่วนของ Rec นะผม ส่วนเวลาเราไปฟัง Playback ในมือถือนะผมเราต้อง Switch ไปเป็น Play นะผม มันถึงจะได้ยินผ่านเวลาเราเสียบหูฟังเข้ากับตัวนี้นะครับสำหรับด้านล่างนะผมก็จะเป็น on แล้วก็ตรงกลางก็เป็น off และอีกสวิตช์หนึ่งนะผมก็เป็นการเปิดเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเปิด Phantom Power ด้วยนะครับสำหรับด้านบนนะผมก็จะเป็น Combo Jack นะครับสอง Channel เลย แล้วก็รู Input นะครับผมเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้านะผมไว้สำหรับเสียบไมโครโฟน ที่เป็น Wireless ก็เสียบได้นะครับ ผ่านตรงนี้ได้เลย และข้างบนนะผมก็จะมีสวิตช์เลือกโหมดเป็น mono หรือ Stereo นะครับขยับมาด้านล่างก่อนเลยละกันนะผมช่องปล่อยสายอ่าที่เป็นตัว out นะครับแล้วข้างก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า ไว้สำหรับเสียบหูฟังเพื่อฟังเสียงมอนิเตอร์แล้วก็ Playback นะครับด้านหลังก็จะมีรูเข้ากับตัวกล้องนะผมไปซื้อเพจที่มันแปลงเสียบหัวกล้องก็ได้นะครับผมหรือเสียบกับมือถือ แล้วด้านล่างนี้ผมก็เป็นช่องใส่ถ่านนะครับผมเป็นการใส่ถ่านแบบเก้าโวลต์ผมที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนั่นเอง ประมาณนี้ผมสำหรับตัว body ของเจ้าทั้งสองตัวนะผมเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ
Just give me a reason to keep my heart beating. Don't worry, you're safe right here in my arms. As the world
สำหรับตอนนี้นะผมผมใช้มือถือ Android นะผมถ่ายกล้องหน้าอยู่ โดยใช้แอปพลิเคชัน Camera ที่ติดมากับตัวเครื่องเลยนะครับผม กับเจ้า SmartRig ตัว UC ผมที่เป็น Type C เนาะสามารถใช้ได้กับแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัว Recorder ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แสดงว่าทำงานได้เนาะโดยไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว DI บ้างว่ามันทำได้บ้างหรือเปล่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ตัว SmartRig DI นะผมที่เป็นหัวแบบ Lightning นะผมเสียบเข้ากับ iPhone โดยใช้กล้องหน้าถ่ายบันทึกเลย ก็สามารถทำงานได้ปกติกับแอปพลิเคชัน Camera ใน iPhone นะครับผมน้ำเสียงก็เหมือนกันเลยเท่าที่ฟังนะผม เป็นยังไงบ้างผมสำหรับเจ้า Saramonic SmartRig ทั้งตัว DI แล้วก็ UC ผมคุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันเลยนะครับผมต่างกันแค่ output ที่เป็น Lightning กับ Type C เท่านั้นเอง pre ไมค์ต่างๆ ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากมีความแน่นเลยนะครับผมก็ดีมากสำหรับคนที่เอาไปทำ cover หรือบันทึกเสียงที่ต้องการใช้ไมค์ประเภทแบบ Dynamic Condenser นะครับผมหรือ Ribbon ไมค์บูมต่างๆเนี่ยก็เหมาะมากๆเลย ก็สำหรับใครที่ผมที่สนใจเจ้า SmartRig ทั้ง สอง ตัวทั้งผมทั้ง DI แล้วก็ UC ผมก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ผมอยู่ที่ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่ แยก สามสิบหรืออยู่ข้างกับมหาวิทยาลัยเอแบคอัสสัมชัญหัวหมาก หรืออยู่เยื้องกับสนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่ถ้าใครไม่สะดวกครับผมทางเราก็มีบริการทางออนไลน์เช่นเดียวกันครับผมก็ติดต่อมาตาม contact ข้างล่างนี้ได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line แอด Instagram หรือโทรมาก็ได้นะผม SmartRig ทั้งสองตัวก็มีประมาณนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ